ไปไหนครับพี่
ไปเดี๋ยวพี่พาไปดูวันนี้มีงาน BBB อ่ะเข้ามา อย่าไปเทียบกับไอ้พวกที่
ไม่ต้องไปขี้คุยนะ ภูมิใจกับตัวเองก็พอ
<laughs> เออ
ต้องไปขี้คุยเดี๋ยวคนอื่นเขาหมั่นไส้เอา
แค่คุยคนเดียวก็พอ
เออได้
ใช่ไหม โอ้ย
อ้าวก๊อฟก็มีแมสแล้วนี่
ใช่
คุณนั่นแหละ เอ้า
ถือของก่อนนะถือของก่อน
สวัสดีค่ะ อาร์ตี้นะคะ วันนี้เราจะมาพบ เราจะพากันมามาพบกับ ร้านที่ สินร้านขายสินค้าเด็กที่ดังและเด็ดที่สุดในย่านนี้ วันนี้เรามาอยู่กันที่เมืองทอง Impact Challenger Hall นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูอะไรกัน พามาดูนะ อ่าหันไปเลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะนี่คือใคร
อ่าสวัสดีครับ
คนนี้คือ คือใครคะ
อ่าก็คือปรัชญาศรีเพชรนะครับเป็นบอสของ Minana แล้วกันครับผมอันนี้
แม่น้องนานาค่ะ
เจ้าของแบรนด์ Minana นะคะอ่ะ อยากจะให้พูดอะไรนิดนึง เชิญชวนคุณพ่อพ่อแม่แม่มางาน มางานมางานที่นี่
อ๋อ อ่า Minana ก็คือเป็นการเปิดตัวครั้งครั้งครั้งแรกนะครับในงาน BBB ฉะนั้นก็คือขอให้คุณลูกค้านะครับเข้ามาเยี่ยมชมกันก่อนครับไม่ซื้อไม่ว่านะครับมาลองจับดูผลิตภัณฑ์เราว่าของเรามันมีคุณภาพยังไงส่วนเรื่องราคาครับรับรองได้ได้แน่นอนว่าดีที่สุดในงานครับผมอ่ะคุณตุ้มครับมีอะไรพูดต่อ
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้มาดูสินค้าที่น้องนานาคัดเลือกมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้ลองใช้ดูนะคะคุณแม่รับประกันเลยว่าดีมากๆ เพราะน้องนานาลองใช้เองค่ะ
งานมีวันที่เท่าไหร่บ้างนะคะ
อ่าวันที่สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดนี้ครับ
สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็คือ วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์
ใช่บูธ บี สิบสามถึงบีสิบห้า
แล้วก็จะมี
นะคะ
แอดมินหน้าที่ตอบครับน่ารักน่ารักอะไรกล้องแพนไปไหนครับ
แอดมินค่ะกล้องแพนไปหาแอดมินเลย Hello say hi กับแอดมิน say hi โอเคค่ะ นี่บูธเราจะอยู่ข้างบนนี้นะคะ นี่ค่ะ
ดี สิบสามกับสิบห้านะครับอย่าลืม
อย่าลืมมาพบกันนะคะ
โอเค
สินค้าเด็ก
ขอบคุณครับขอบคุณคร
ค่ะเดี๋ยวัมาสักสวัสดีค่
บ
ค่ะ
ะพบกับเหมือนนะคะ
แอดมินน้องนะคะ
วันนี้นะคะเรามาเปิดบูธ
ใช่ค่ะ
เปิดงานงานบีบีนะคะ อยู่ที่
Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้
บูธที่เท่าไหร่คะ ที่เหมือนฝันบอก
ดีสิบสามถึง ดีสิบห้านะคะคุณลูกค้าขอบคุณลูกค้าหลายๆท่านมากๆเลยนะคะ
ค่ะ เรียนเชิญ เอฟ ซี น้องเหมือนฝันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันตัวเป็นๆเลยค่ะ
เออใช่ค่ะโอ๊ยตัวร้อนด้วยเลยค่ะ
อันนี้สดๆเลยค่ะจับได้ <chuckles>
โอเคเนาะ
ยังอุ่นอยู่ <chuckles>
ใช่ เดี๋ยวนี้เราจะมีสินค้าหลากหลายมากๆที่เรามาเปิดโปรโมชั่นให้นะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นเซตสามแบบเนี้ยเซตคุ้มมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเซ็ตสุดคุ้มนะคะอันนี้ อ่า นี่คุ้มมากๆ มีให้ลูกค้าเลือกหลากหลายเลยค่ะ
โอเคเนาะอ่ะแล้วมาพบกับสินค้าจริงของเราเลยอ่า
ค่ะ และมีสินค้าจริงให้ดูด้านในนะคะ
โอเคเนาะอ่าเข้ามาข้างในได้เลย เห็นไหมสวยไหมคะอ่าสินค้าของเรามีโปรโมชั่นหนักมากๆและของแถมแบบจุกมากๆให้ลูกค้าที่ชมสินค้าจริงของเราได้เลยที่เมืองทองธานีนะคะบูธที่ บี สิบสามถึง บี สิบห้านะคะลูกค้าลูกค้าสะดวกมาดูงานจริงได้เลยนะคะ
Impact Challenger Hall นะคะ เข้าประตูสามนะคะ Impact Challenger Hall เข้าประตูสามนะคะ
โอเค วันนี้เราพบกันแค่นี้นะคะ ลูกค้าสะดวกมารับที่งาน เรียกเขามาได้เลยนะคะขอบขอบคุณมากนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วพบกันนะคะ
ค่ะ